วันที่ 25 เมษายน 2567 นายประยงค์ เลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 มอบนายสิริศาสตร์ส่องแสง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้รับผิดชอบตัวชี้วัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 เข้าร่วมรับฟังการประชุมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนการประเมินสถานะการเป็นระบบราชการ 4.0 PMQA 4.0 และตัวชี้วัดผลลัพธ์ การปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมคชสารชั้น 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 เพื่อเตรียมความพร้อมในการตอบตัวชี้วัดให้ได้ระดับดีเยี่ยมในทุกตัวชี้วัด ตามกรอบแนวทางการประเมินของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน